หนึ่งในเคล็ดลับการรักษาฝ้า อย่าลังเลที่จะใช้กันแดด พี่คิมสุชัญญามาดามสุ คุณหมอผิวหนังได้บอกไว้เลยนะคะว่า ปัจจัยสำคัญในการรักษาฝ้าก็คือการเลือกใช้กันแดด แต่เราจะเลือกยังไงให้มีคุณภาพ เชื่อว่าเพื่อนๆก็คงใช้กันแดดกันอยู่แล้วล่ะค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือว่ากันแดดนั้นจะต้องมีค่า SPF มากกว่า 30 และ PA บวกบวกบวก เพื่อที่จะมั่นใจว่าเขาสามารถปกป้องผิวเราจากรังสี UVA และ UVB ใช้แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิว รู้สึกเบาสบาย สบายสบายกับผู้ใช้ และที่สำคัญก็คือสามารถที่จะกันน้ำกันเหงื่อได้นะคะ แล้ววันนี้พี่คิมก็จะมารีวิวกันแดดในกิฟฟารีน ซึ่งตัวเองใช้แล้วก็มีประสบการณ์มาแล้วก็ชอบนะคะ 2 ชิ้นค่ะ ชิ้นที่ 1 ก็คือรุ่นกันแดดกามารัสนะคะ เป็นเนื้อครีมค่ะ มีค่า SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ บวก 3 ตัว แต่รุ่นนี้พิเศษก็คือว่าเขาจะมีสารบำรุงจากแพลงก์ตอนทะเลนะคะ ซึ่งจะเป็นเหมือนกับบำรุงผิวหน้าเราไปในตัว และมีตัว Radiant CR ทำให้หน้ากระจ่างใสนะคะ เรียกว่าเป็น 2 in 1 เลยก็ว่าได้ทั้งกันแดดและบำรุงผิวไปในตัวค่ะ ขนาดหลอดขนาดนี้นะคะ 40 กรัม ราคา 360 บาท ซึ่งก็ขายดีมากๆนะคะ มีคนใช้แล้วชอบเยอะเลยค่ะ และตัวที่ 2 ค่ะ เพิ่งมาใหม่ค่ะ พี่คิมก็เพิ่งถอยมาเหมือนกันนี่ 3 เดือนแล้วค่ะ ยังไม่หมดเลยนะคะ รุ่นนี้เรียกว่า Multi Protective Sunscreen ค่ะ ซึ่งเขามีค่า SPF 50 แต่มี PA บวก 4 ตัวนะคะ ที่สำคัญรุ่นนี้เนี่ย คือเขาจะใช้แล้วไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ และสามารถที่จะกันฝุ่นมลภาวะได้ด้วยนะคะ ช่วงก่อนนั้นที่มีเรื่องมลภาวะค่า PM 2.5 นั่นแหละค่ะ และก็ที่สำคัญก็คือว่าลองใช้แล้วค่ะ ใช้มาระยะหนึ่งแล้วก็ชอบเลยนะคะ คือพอเทออกมาใช้เนี่ยมันจะเบาสบายผิวเกลี่ยง่ายมากเลยค่ะ เข้าซึมเข้าผิวไว แล้วผู้หญิงเราจะต้องแต่งหน้าใช่ไหมคะ พอเราเกลี่ยเข้าเว้นไม่ได้เว้นระยะยาวเลยนะคะ เว้นแป๊บเดียวเราก็สามารถที่จะรองพื้นและแต่งหน้าได้เลย พอเราแต่งหน้าไปแล้วทั้งวันเนี่ย มันก็จะเห็นได้เลยว่าไม่มีการเวอร์ ไม่วอก ไม่เยิ้มระหว่างวันนะคะ ก็คือไม่ต้องซับมันระหว่างวันเลยนะคะ รู้ได้เลยนะคะ แล้วก็อยู่แต่งหน้าติดทนตั้งแต่เช้าถึงเย็น เรียกว่ามีคุณสมบัติที่จะกันน้ำกันเหงื่อได้ยาวนานจริงๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ใช้ดีมากๆเลย และที่สำคัญรุ่นนี้ ผู้ชายเขาก็ชอบด้วย ด้วยความที่ว่าเขาไม่มีการเยิ้มนะคะ ถึงแม้เขาจะไม่ได้แต่งหน้าอย่างเรา คุณผู้ชายก็ชอบใช้ได้ หรือว่าเราเป็นนักกีฬาวันที่เราจะต้องออกไปเล่นกีฬาไปวิ่ง เวลาเราไม่ได้แต่งหน้าอะไรใช่ไหมคะ เรากันแดดไปเนี่ยเหงื่อออกก็จะไม่แสบตานะคะ ตามประสบการณ์เลยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ 50 ml นะคะ 50 ml ราคา 760 บาท เรียกว่าใช้ได้กันทั้งบ้านทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย แต่ที่สำคัญอย่างที่บอกนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขากันทั้งแดดยาวนานกันน้ำกันเหงื่อกันมลภาวะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราล้างเนี่ยสำคัญค่ะ เราต้องล้างออกให้เกลี้ยง ก็เลยแนะนำว่าให้ใช้เป็นครีมล้างหน้าหรือว่าน้ำมันล้างหน้านะคะ เราจะได้ล้างหน้าได้เกลี้ยงหมดจด ไม่เหลือติดค้างตามรูขุมขนนะคะ ก็จะทำให้หน้าเราสะอาดสดใสสวยตลอดกาลค่ะ แนะนำเลยนะคะ กันแดด2รุ่นนี้ ลองเลือกใช้ดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ